คุณพระเจ้านะคะสำหรับวันนี้ที่เราได้มา พบกันผ่านทางออนไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะที่เราจะได้มานมัสการพระเจ้าร่วมกันนะคะ ให้เราที่จะร่วมใจกันอธิษฐานค่ะสรรเสริญพระเจ้าพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์เราขอขอบคุณพระองค์พระเจ้าที่เราวันนี้เราได้มาร่วมกันนมัสการพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าเราขอขอบคุณพระองค์สำหรับชีวิตของเราทุกคนที่พระเจ้าได้ทรงดูแลเราทั้งหลายด้วยดีเสมอมาพระองค์ทรงปกป้องรักษาชีวิตของเราไว้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ การเลี้ยงดูอย่างดีของพระองค์ในเวลานี้ที่เราจะเข้ามานมัสการของกับพระองค์ขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดยกโทษและให้อภัยในความผิดบาปแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในสิ่งที่เราได้ทำผิดต่อพระองค์ทั้งการกระทำทั้งคำพูดทั้งความคิด ในจิตใจของเราที่เรา คิดในสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดยกโทษให้อภัยต่อสิ่งเหล่านั้นข้าแต่พระเจ้าหลายครั้งเราทำไม่ถูกคิดไม่ถูกขอพระเจ้าทรงสอนเราในสิ่งที่เราจะทำในสิ่งที่เราจะคิดในสิ่งที่เราจะพูดนั้นจะเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์จะเป็นที่ชอบในสายตาของพระองค์ สรรเสริญพระเจ้า เราขอให้การนมัสการในเช้าวันนี้ จะเป็นที่ถวายเกียรติกับพระองค์ด้วยอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ในพระธรรมสดุดีนะคะได้บอกกับเราว่า ข้าแต่พระเจ้าขอทรงพิทักษ์ข้าพระองค์ไว้เพราะข้าพระองค์ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ข้าพเจ้าทูลพระเจ้าว่าพระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพระองค์นอกเหนือพระองค์แล้วข้าพระองค์ไม่มีดีเลย พระเจ้าทรงเป็นองค์ที่ข้าพเจ้าเลือกพระองค์ทรงรักษาส่วนมรดกของข้าพระองค์ไว้ เขตแดนของข้าพเจ้าเป็นที่ที่ร่มรื่นเออข้าพเจ้ามีมรดกที่ดี ข้าพเจ้าสรรเสริญพระเจ้าผู้ประทานคำปรึกษาแก่ข้าพเจ้า เออในกลางคืนจิตใจของข้าพเจ้าเตือนสอนข้าพเจ้าข้าพเจ้าตั้งพระเจ้าไว้ตรงหน้าข้าพเจ้าเสมอเพราะพระองค์ประทับทางเบื้องขวาของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจึงไม่หวั่นไหว ให้เราทั้งหลายนะคะที่จะวางใจในพระเจ้าผู้ทรงประทานความรักอันมั่นคงอุดมให้แก่ท่าน จงให้ใจของท่านถ่อมลงต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะพระองค์ทรงอยู่ใกล้ท่านพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ทรงเล้าโลมจิตใจของเรา พระองค์ทรงปกป้องรักษาชีวิตของท่าน ไม่ให้ท่านต้องตกอยู่ในความกลัวให้เรามาสรรเสริญพระเจ้าและบอกกับพระองค์ว่า เราทั้งหลายจะไว้วางใจในพระนามอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ฉันได้วางใจในพระเจ้า ให้เราร้องเพลงนี้ด้วยกันนะคะ ฉันได้วางใจ
ฉันได้วางใจในพระเจ้าเดินไปกับพระองค์ ฉันได้วางใจในพระองค์ทรงประทานบทเพลง เมฆ บดบังฟ้าพายุร้ายใครจะให้ไหวหวั่น ฉันได้วางใจในพระเจ้า ไม่เคยตกใจกลัว
พระองค์ทรงเป็นเพื่อน
พระองค์ทรงเป็นเพื่อน ที่ได้ไว้วางใจ และไม่เคยเลวไหล ไม่ว่าแห่งใดๆถึงยากลำบากมากเพียงใดฉันจะเดินตามไป ฉันได้วางใจในพระเจ้า ผู้ไม่เคยเปลี่ยนแปลง
ฉันได้วางใจ
ฉันได้วางใจในพระเจ้า เดินไปกับพระองค์ ฉันได้วางใจในพระองค์ทรงประทานบทเพลง เมฆบดบังฟ้าพายุร้ายใครจะให้ไหวหวั่น ฉันได้วางใจในพระเจ้า ไม่เคยตกใจกลัว พระองค์ทรงเป็นเพื่อน ที่ได้ไว้วางใจ และไม่เคยเลวไหล ไม่ว่าแห่งใดๆถึงยากลำบากมากเพียงใดฉันจะเดินตามไป ฉันได้วางใจในพระเจ้า ผู้ไม่เคยเปลี่ยนแปลง
พระองค์ทรงเป็นเพื่อน
พระองค์ทรงเป็นเพื่อน ที่ได้ไว้วางใจ และไม่เคยเลวไหล ไม่ว่าแห่งใดๆถึงยากลำบากมากเพียงใด ฉันจะเดินตามไป ฉันได้วางใจในพระเจ้า ผู้ไม่เคยเปลี่ยนแปลง
ให้เราร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้านะคะเราจะมีกำลังและเราจะมีพลังในนามขององค์พระเยซูคริสต์ด้วยกันค่ะ
มีพลัง ในนามของพระเยซูคริสต์
เราวางใจ
เราวางใจ
ในพระองค์
ในพระองค์ เราถูกใจ ในนามของพระเยซูคริสต์ เราเป็นไทย เราเป็นไทย โดยพระนาม ซาตานครางกลัว วิญญาณชั่ว ตัวสั่นสะท้าน เพราะไม่มีนามใดที่ยิ่งใหญ่ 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 กว่าพระนาม ของพระเยซูมีพลังในนามของพระเยซูมีพลังในนามของพระเยซูคริสต์ เราวางใจ ในพระองค์เราถูกไถ่ เราถูกไถ่ ในนามของพระเยซูคริสต์เราเป็นไทยเราเป็นไทย เราเป็นไทย โดยพระนาม ซาตานครางกลัว วิญญาณชั่ว ตัวสั่นสะท้านเพราะไม่มีนามใด เพราะไม่มีนามใดที่ยิ่งใหญ่ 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 กว่าพระนาม ของพระเยซูเพราะไม่มีนามใด เพราะไม่มีนามใดที่ยิ่งใหญ่ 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 กว่าพระนาม ของพระเยซู เพราะพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ และไม่มีพระอื่นใดจะยิ่งใหญ่ไปกว่าพระองค์ ให้เราเข้ามาหาพระองค์ และให้เรามอบภาระทั้งสิ้นของเราไว้กับพระองค์ พระเจ้าตรัสว่าจงมอบงานของท่านไว้กับพระเจ้า และพระองค์จะทรงค้ำจุนท่าน พระองค์จะไม่ทรงยอมให้คนชอบธรรมคลอนแคลนเลย เราไม่จำเป็นต้องกระวนกระวาย แต่พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ พระองค์จะทรงช่วยท่าน นำพาชีวิตของท่าน ท่านจะไม่ขาดสิ่งดีใดๆ ขอเพียงเราให้พระองค์นำชีวิตของเรา ให้เรามีความเชื่ออย่างเต็มที่ในพระองค์ ให้เราร้องเพลงนี้ด้วยกันนะคะ ให้เราวางภาระไว้กับพระองค์ ในเวลาที่ใจอ่อนแรงมีกำแพงกั้นขวางหนทางข้างหน้า จิตใจที่กังวลอ่อนล้าไม่เห็นหนทางไป เมื่อมองที่พระคำของพระองค์ เมื่อมองที่พระคำพระองค์ที่ได้ทรงตรัสไว้ด้วยพระสัญญา ให้เอาความกังวลภาระมา วางไว้ที่พระองค์
ในเวลาที่ใจเราอ่อนแรง
ในเวลาที่ใจอ่อนแรงมีกำแพงกั้นขวางหนทางข้างหน้า จิตใจที่กังวลอ่อนล้าไม่เห็นหนทางไป เมื่อมองที่พระคำพระองค์ที่ได้ทรงตรัสไว้ด้วยพระสัญญา ให้เอาความกังวลภาระมา วางไว้ที่พระองค์
ข้าเชื่อและไว้วางใจ
ข้าเชื่อและไว้วางใจ
ไม่สงสัย
ไม่สงสัยในพระองค์ ความรักที่แสนมั่นคง โอบล้อมชีวิตของข้า พระหัตถ์ที่อ่อนโยน ทรงประคองข้าไป
ในเวลาที่ใจเราอ่อนแรง
ในเวลาที่ใจอ่อนแรงมีกำแพงกั้นขวางหนทางข้างหน้า จิตใจที่กังวลอ่อนล้าไม่เห็นหนทางไป
ให้เรามองดูที่พระคำของพระองค์
เมื่อมองที่พระคำพระองค์ที่ได้ทรงตรัสไว้ด้วยพระสัญญา ให้เอาความกังวลภาระมา วางไว้ที่พระองค์
ข้าเชื่อและไว้วางใจในพระองค์
ข้าเชื่อและไว้วางใจ ไม่สงสัยในพระองค์ ความรักที่แสนมั่นคง โอบล้อมชีวิตของข้า พระหัตถ์ที่อ่อนโยน ทรงประคองข้าไป
ผู้ลำบากเหน็ดเหนื่อยให้เรามาหาพระองค์
ผู้ที่เหน็ดเหนื่อยแบกภาระหนักให้เข้ามา ที่พระองค์ พระองค์จะทำให้ใจหายเหนื่อยและพบสันติสุขเที่ยงแท้ ข้าเชื่อและไว้วางใจ ไม่สงสัยในพระองค์ ความรักที่แสนมั่นคง โอบล้อมชีวิตของข้า ข้าเชื่อ ข้าเชื่อและไว้วางใจ ไม่สงสัยในพระองค์ ความรักที่แสนมั่นคง โอบล้อมชีวิตของข้า พระหัตถ์ที่อ่อนโยน ทรงประคองข้าไป พระหัตถ์ที่อ่อนโยน ทรงประคองข้าไป
ให้เราทั้งหลายเข้ามาอยู่ใต้ปีกของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นที่กำบังของเราทั้งหลาย
ซ่อนข้าไว้ ภายใต้ ปีกพระองค์ ปกคลุม ข้า ในพระหัตถ์อัน ยิ่งใหญ่
ซ่อนข้าไว้
ซ่อน ข้าไว้ ภายใต้ปีกพระองค์ ปกคลุม ข้า ด้วยพระหัตถ์อันยิ่งใหญ่ ในพระหัตถ์อัน ยิ่งใหญ่ เมื่อพายุพัดมาและฟ้า คำราม ข้าจะบินขึ้นไป อยู่กับพระองค์ เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า ให้เราพักสงบกับพระองค์ วิญญาณพักสงบ ในพระเยซู ในพระ เย ซู โดยฤทธิ์อำนาจ เรายอม ข้ายอมและไว้ วางใจ เมื่อพายุพัดมาและฟ้า คำราม ข้าจะบินขึ้นไป อยู่กับพระองค์เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้าซ่อนข้าไว้ ซ่อนข้า ไว้ ภายใต้ ปีกพระองค์ปกคลุมชีวิตของข้า ปกคลุม ข้า ในพระหัตถ์อันยิ่งใหญ่ เมื่อพายุพัดมาและฟ้า คำราม ข้าจะบินขึ้นไป อยู่กับพระองค์เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า ให้เราเข้ามาหาพระองค์ วิญญา มพักสงบ ในพระเยซู
ด้วยฤทธิ์อำนาจของพระองค์
โดยฤทธิ์อำนาจ
เรายอมและเราไว้วางใจในพระองค์
ข้ายอมและไว้ วางใจ เมื่อพายุพัดมาและฟ้า คำราม ข้าจะบินขึ้นไป อยู่กับพระองค์ เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า เมื่อพายุพัดมาและฟ้า คำราม ข้าจะบินขึ้นไป อยู่กับพระองค์เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า ข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า
ข้าพระองค์ทั้งหลายขอสรรเสริญพระนามของพระองค์ เราทั้งหลายยังมั่นคงและหยัดยืนอยู่ได้ เพราะพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเพราะพระองค์ทรงเป็นที่กำบังที่เข้มแข็งในชีวิตแก่เราทั้งหลาย ขอให้เราทั้งหลายมีความเชื่อมั่นในพระองค์ขอให้เรามีความเชื่ออย่างเต็มที่ในพระองค์พระเจ้าจะไม่ทรงละทิ้งเราไว้ พระเจ้าจะทรงเพิ่มพูนสิ่งต่างๆสิ่งดีใดๆจะไม่ขาดไปจากชีวิตของเราพระเจ้าจะทรงให้ความเข้าใจแก่เราในการดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้า เราต้องมีความเชื่อและมั่นใจในพระสัญญาของพระองค์ให้เราวางใจในนามขององค์พระเยซูคริสต์ผู้ยิ่งใหญ่ให้เราเชื่อฟังพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ที่ทรงพูดคุยกับเราที่ทรงให้คำปรึกษาแก่เรา ให้เรามั่นใจในพระองค์ว่าพระคุณและความรักของพระองค์นั้นมีมากเพียงพอในชีวิตของเรา เราขอสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ สรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงประทานความรักมั่นคงแก่เราสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงอยู่ข้างเรา สรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงประทานชัยชนะให้แก่เราในทุกสิ่ง ขอมอบการนมัสการพระเจ้าในเช้าวันนี้ไว้กับพระองค์ที่ทุกสิ่งจะเป็นที่ถวายพระเกียรติกับพระองค์แต่เพียงผู้เดียว อธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ในช่วงเวลาต่อไปนะคะเราจะอธิษฐานเผื่อเด็กๆด้วยกันนะคะ ขอเชิญเด็กๆที่อยู่ทางบ้านนะคะที่จะร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ สรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงดำรงพระชนอยู่ เราขอขอบคุณพระองค์สำหรับเด็กๆทุกคนที่พระองค์ได้ทรงประทานให้แก่เราทุกคนเป็นพระพรอันมากมายที่พระเจ้าได้ทรงอวยพรแก่ครอบครัวของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าเด็กๆทุกคนมีความสำคัญพระองค์ทรงรักและห่วงใยต่อเด็กๆทุกคน ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงนำทางและนำพาชีวิตของเขาที่เขาจะอยู่ในทางของพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานสติปัญญาและกำลังกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์ให้แก่ พ่อแม่ผู้ปกครองทุกคนในการเลี้ยงดูลูกของเขาที่จะเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่ดีเป็นคนที่มีคุณภาพเป็นคนที่รักพระเจ้าเป็นคนที่อยู่ในทางของพระองค์เป็นผู้รับใช้ที่ดีของพระองค์มีใจที่จะทำการงานเพื่อพระองค์และมีใจที่จะเป็นคนของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าเราขอพระองค์ทรงโปรดปกป้องเด็กๆทุกคนเหล่านี้ไว้ให้ปลอดภัยจากความชั่วทุกทางให้ปลอดภัยจากเหล่าวิญญาณชั่วทุกรูปแบบเราขอพระเจ้าทรงป้องกันเขาไว้ให้อยู่ในทางของพระองค์ขอพระองค์ทรงเสริมสติปัญญาประทานสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงให้เด็กๆทุกคนขอพระเจ้าทรงอำนวยพรต่อชีวิตของเขาให้เขาได้เรียนรู้จักกับพระองค์มากยิ่งยิ่งขึ้นเราขออธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน